มรรค ธรรมะที่ควรเจริญ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ซึ่งสรุปลงในหัวข้อ มรรคธรรมะที่ควรเจริญ ของอริยสัจสี่นั้น มีหลายหัวข้อด้วยกัน โดยมีมงคล สามสิบแปด ประการ มงคล สามสิบแปด ประการ ซึ่งเป็นคุณธรรมที่หากยึดปฏิบัติแล้ว จะส่งให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงมงคลที่ สามสิบเอ็ด บำเพ็ญตบะ ตบะโดยความหมายแปลว่า ทำให้ร้อน ไม่ว่าด้วยวิธีใด การบำเพ็ญตบะ หมายความถึงการทำให้กิเลสความรุ่มร้อนต่างๆหมดไป หรือเบาบางลง ลักษณะการบำเพ็ญตบะมีดังนี้ หนึ่ง การมีใจสำรวมในอินทรีย์ทั้งหก หรืออายตนะภายในหกอย่างได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ไม่ให้หลงติดอยู่กับสัมผัสภายนอกมากเกินไป ไม่ให้กิเลสครอบงำใจ เวลาที่รับรู้อารมณ์ผ่านอินทรีย์ทั้งหก หรืออินทรีย์สังวร สอง การประพฤติรักษาพรหมจรรย์ เว้นจากการร่วมประเวณี หรือกามกิจทั้งปวง สาม การปฏิบัติธรรม คือการรับรู้ การรู้และเข้าใจในหลักธรรม เช่นอริยสัจเป็นต้น ปฏิบัติตนให้อยู่ในศีล และถึงพร้อมด้วยสมาธิและปัญญา โดยมีจุดหมายสูงสุดที่พระนิพพานกำจัดกิเลส ละวางทุกสิ่งได้หมดสิ้นด้วยปัญญา เหตุที่กำจัดกิเลสได้ยาก เป็นเพราะ หนึ่ง เรามองไม่เห็นตัวกิเลส อย่างมากก็เพียงแค่เห็นอาการของกิเลส ทำให้ไม่รู้จักกิเลสดี บางคราวถูกกิเลสโจมตีเอาแล้วก็ยังไม่รู้ตัว สอง ใจของเราคุ้นเคยกับกิเลสมาก เหมือนเสือคุ้นป่า ปลาคุ้นน้ำ ปลาพอถูกจับพ้นน้ำแล้วมันจะดิ้นรนสุดชีวิต เพื่อหาทางกลับลงน้ำให้ได้ สาม เรายังขาดวิธีที่เหมาะสมไปกำจัดกิเลส ตราบใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่บังเกิดขึ้น เราก็ยังไม่รู้วิธีกำจัดกิเลส แม้นอาจรู้ว่ากิเลสมี แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร แก้ไม่ตก และอาจหาทางออกไม่เป็นเรื่อง เช่น การบูชาไฟบ้าง การกราบไหว้อ้อนวอนเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบช่องทางทั้งหกไว้ดังนี้ หนึ่ง ตาคนเรานี้เหมือนงู งูไม่ชอบที่เรียบๆ แต่ชอบที่ที่ลึกลับซับซ้อน ตาคนเราก็เหมือนกัน ไม่ชอบดูอะไรเรียบๆ ชอบดูสิ่งที่มีลวดลายวิจิตรสวยงาม ยิ่งสิ่งที่เขาปกปิดไว้แล้วก็ยิ่งชอบดู แต่อะไรที่เปิดเผยออกแล้วไม่ลับแล้ว ความอยากดูกลับลดลง สอง หูคนเรานี่เหมือนจระเข้ คือชอบที่เย็นๆ อยากฟังคำพูดเย็นๆที่เขาชมตัว หรือคำพูดเพราะๆที่เขาพูดกับเรา สาม จมูกคนเรานี่เหมือนนก คือชอบโผขึ้นไปในอากาศ พอได้กลิ่นอะไรหน่อยก็ตามดมทีเดียว ว่ามาจากไหน สี่ ลิ้นคนเรานี้เหมือนสุนัขบ้าน คือชอบลิ้มรสอาหาร วันๆขอให้ได้กินของอร่อยๆเถอะ เที่ยวซอกแซกหาอาหารอร่อยๆกินทั้งวัน ยิ่งเปิดพิสดารแล้วก็ยิ่งชอบนัก ห้า กายคนเรานี่เหมือนสุนัขจิ้งจอก คือชอบที่อุ่นๆที่นุ่มๆ ชอบซุก เดี๋ยวก็จะไปซุกตักคนโน้น เดี๋ยวก็จะไปซุกตักคนนี้ ชอบอิงคนโน้น ชอบจับคนนี้ หก ใจคนเรานี่เหมือนลิง คือชอบซน คิดโน่นคิดนี่ ประเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านถึงเรื่องในอดีต ประเดี๋ยวก็สร้างวิมานในอากาศถึงเรื่องในอนาคต ไม่ยอมอยู่นิ่ง ไม่ยอมสงบ อานิสงส์ของการบำเพ็ญตบะ หนึ่ง ทำให้เลิกเป็นคนเอาแต่ใจตัวได้ในเร็ววัน สอง ทำให้คุณธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นในตัว สาม ทำให้มงคลข้อต้นๆทั้งหมดเกิดขึ้นกับเรา สี่ ทำให้เข้าถึงนิพพานได้เร็ว สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลและขอขอบคุณผู้ติดตาม ขอขอบคุณค่ะ